สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ 1099 พี่หญิงตอนนี้เขาอยู่ที่ใดแล้วเป็นอย่างไรบ้าง หลังสูดอากาศเข้าเฮือกใหญ่เคอเอ๋อที่สงบอารมณ์และระงับความตื่นเต้นในใจได้แล้วก็เร่งส่งเสียงผ่านพลังกล่าวถามการหรูเยี่ยนออกไปทันที สื่อเอ๋อบอกข้าว่าครั้งสุดท้ายที่มันปรากฏตัวก็อยู่ที่นครแห่งบาป การหรูเยี่ยนเริ่มกล่าวบอกเคอเอ๋อออกมาหลังได้ฟังรายงานเรื่องราวจากสื่อเอ๋อเมื่อ3 ปีก่อนมันเข้า และทุกสิ่งอย่างที่นางกำลังกล่าวบอกเคอเอ๋อก็คือข่าวที่แพร่กระจายไปทั่วดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าภูมิภาคเบื้องบนตอนนี้ ทว่าสำหรับเรื่องที่ต้วนหลิงเทียนปลิดชีพเซี่ยคังชวินเจ้าราชสีขนทองของลัทอารามทมิฬในสามกระบี่นั้นการหรูเยี่ยนเลือกที่จะละไว้ไม่กล่าวเล่าออกมาให้เสียเวลาเพราะในสายตาของนางเรื่องนี้มันหาสาระไม่ได้จริงๆสามีของเจ้ารอดหายนะมาได้เช่นนี้ย่อมเป็นเพราะฟ้าคุ้มครอง เช่นนั้นเจ้าอย่าได้กังวลไปเลย หลังจากเล่าจบแล้วการหรูเยี่ยนก็เร่งปลอบขวัญเคอเอ๋อทันที3 ปีก่อนเขาเข้าไปในกับดักที่3ปีศาจครึ่งเก้าเซียนอมตะสร้างไว้แต่เพิ่งรอดกลับออกมาได้หรือ หลังได้รับฟังเรื่องราวที่บุรุษของตัวเองเผชิญมาหน้างามของเคอเอ๋ออดไม่ได้ที่จะซีดลงทั้งเผยความหวาดกลัวออกมาถึงแม้นางจะไม่ได้อยู่ข้างกายบุรุษของนางยามเกิดเรื่องแต่นางนึกภาพออกเลยว่าบุรุษของนางต้องผ่านพ้นความยากลำบากมาขนาดไหน จังหวะนี้ใจเคอเอ๋ออดไม่ได้ที่จะเป็นทุกข์ทั้งยังโทษตัวเองนักเพราะการที่บุรุษของนางต้องมาเจออะไรแบบนี้ล้วนเพราะชะตากรรมของนางทั้งสิ้น นายน้อย ไม่ทราบตั้งแต่เมื่อไหร่หากแต่สองตาเคอเอยามนี้เริ่มเอ่อคลอไปด้วยน้ำตาพร่ามัวไปดั่งเมฆหมอกบดบัง ในภูมิภาคตะวันตกณน่านฟ้าเหนือแนวเขาแห่งหนึ่งที่อยู่ห่างจากลัทธิบูชาไฟอีกไม่ไกลแล้ว ปรากฏร่างในชุดสีม่วงลอยล่องตัวตรงอย่างสง่าผ่าเผย ร่างในชุดสีม่วงนี้และไปหน้าตายังเยาว์วัยนักด้วยคิ้วโค้งดั่งดาบทั้งดวงตาที่กระจ่างใสปานดาราระยับตอบรับกับเขาโครงรูปหน้าอันเกลี้ยงกล้างเปลียกปลางอย่างหมดจดเพียงมองก็ให้ความรู้สึกถึงสายลมฤดูใบไม้ผลิ เพียงลอยร่างค้างกลางหาวเฉยๆไม่ได้ทำอะไรทว่าทั่วกายกลับแผ่ความรู้สึกน่าเกรงขามทั้งสูงส่งผ่านให้สภาพแวดล้อมโดยรอบหม่นลงถนัดตา ไม่คิดเลยว่าเจ้าลัทธิบูชาไฟนั่นมันจะออกจากการปิดด่านบ่มเพาะแล้วแถมออกจากการปิดด่านครั้งนี้พลังฝึกปรือของมันยังทะลวงถึงเซียนสวรรค์ก้าวเปลี่ยนอีก ชายหนุ่มกล่าวพึมพำเบาๆโชคดีนักที่แม้มันจะออกมาจากการปิดด่านแต่มันก็ไม่ได้ตัดสินโทษเคอเอ๋อกับลูกสาวข้าแต่ไม่ว่าจะเพราะอะไรก็ช่าง ข้าต้องหาทางช่วยพวกนางแม่ลูกออกมาให้ได้ ปล่อยให้พวกนางอยู่ในลัทธิบูชาไฟอีกวันข้าก็กังวลเพิ่มอีกวัน ฟังจากวาจาที่ชายหนุ่มพึมพำกล่าวด้วยสีหน้าจริงจังก็สามารถคาดเดาตัวตนได้ทันที เป็นคนที่เพิ่งเร่งรุดเดินทางก็กลับมาจากนครแห่งบาปต้วนหลงเทียน ระหว่างเดินทางออกจากนครแห่งบาปต้วนหลิงเทียนพลันได้ยินข่าวเรื่องที่เจ้าลัทธิบูชาไฟออกจากการปิดด่านฝึกตนแล้วแถมออกจากการปิดด่านครั้งนี้พลังฝึกปรือของมันยังทะลวงถึงเซียนสวรรค์ก้าวเปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อย ทันทีที่ได้รับทราบเรื่องนี้ใจต้วนหลิงเทียนก็เป็นกังวลร้อนรนดั่งเพลิงไฟด้วยห่วงความปลอดภัยของเคอเอ๋อและลูกสาว ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้เขาจึงเร่งรุดเดินทางกลับมาลัทธิบูชาไฟด้วยความเร็วสูงสุด จนในที่สุดก็มาถึงสถานที่อยู่ใกล้เคียงกับอาณาเขตลัทธิบูชาไฟหลังจากที่สืบข่าวและสถานการณ์ดีแล้วพอพบว่าเจ้าลัทธิบูชาไฟยังไม่ได้ลงโทษเคอเอ๋อกับลูกสาวเขาก็อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก ในขณะที่ถอนหายใจอย่างโล่งอกเขาก็เริ่มซ่อนตัวนอกเขตลัทธิบูชาไฟเพื่อหาโอกาสที่จะลอบเข้าไปช่วยเหลือเคอเอ๋อแม่ลูกออกมาจากลัทธิบูชาไฟ ด้วยพลังของข้าตอนนี้ต่อให้ใช้กระบี่นิลสวรรค์ด้วยพลังทั้งหมดแต่ก็ยังไม่น่าจะจัดการเจ้าลัทธิบูชาไฟได้เมื่อยืนยันตำแหน่งเคอเอ๋อกับลูกได้แล้วมีโอกาสดีๆเมื่อไหร่ข้าต้องลอบเข้าไปช่วยพวกนางให้ได้ ต้วนหลิงเทียนลอบกล่าวในใจ เขาย่อมรู้พลังฝีมือของตัวเองดี หากเขาใช้ออกด้วยทุกสิ่งด้วยพลังของกระบี่นิลสวรรค์ต่อให้เป็นสุดยอดฝีมือเซียนสวรรค์8เปลี่ยนเขาก็ฆ่าได้แน่ แต่ทว่าพลังระดับนี้เมื่อต้องปะทะกับเซียนสวรรค์9เปลี่ยนเห็นทีจะยังเอามันไม่ลง หรือข้าต้องกลับไปปิดด่านบ่มเพาะในเจดีย์หลิงหลงเจ็ดสมบัติอีกกันข้าต้องธนเพาะลังอีกปีครึ่งเพื่อที่จะทะลวงให้ถึงเซียนสวรรค์7เปลี่ยนงั้นหรือ คิดถึงจุดนี้ คิ้วต้วนหลิงเทียนอดไม่ได้ที่จะย่นยู่เป็นปม เพราะเวลา1 ปีครึ่งที่เขาคำนวณนั้นมันเป็นเวลาในโลกภายนอก เวลาผ่านไปอีกตั้งปีครึ่งแล้วใครจะยืนยันให้เขาได้ว่าเจ้าลัทธิบูชาไฟจะไม่ทำอะไรเคอเอ๋อแม่ลูก ต้วนหลิงเทียนย่อมไม่กล้าเสี่ยงเดิมพัน หากเขาแพ้เดิมพันขึ้นมาแล้วเคอเอ๋อกับลูกสาวเป็นอะไรไปเขาไม่มีวันอภัยให้ตัวเองชั่วชีวิตแน่ และในขณะที่ต้วนหลิงเทียนกำลังระดมเซลล์สมองครุ่นคิดแผนการทุกอย่างไม่เว้นร้อยพันสถานการณ์เบี่ยงเบนความสนใจเพื่อหาวิธีช่วยเคอเอ๋อแม่ลูกออกมานั้นเอง ลัทธิบูชาไฟพลันออกมาประกาศคำแถลงเรื่องราวหนึ่ง อีกทั้งเจ้าลัทธิบูชาไฟถังซวนยังเป็นผู้ออกคำแถลงนี้ด้วยตัวเอง เนื้อความในถ้อยแถลงมีว่า เจ้าลัทธิบูชาไฟได้เชิญศิษย์อัจฉริยะท้าทายสวรรค์ต้วนหลิงเทียนให้หวนกลับมายังลัทธิบูชาไฟและให้คำมั่นว่าลัทธิบูชาไฟจะไม่ปล่อยให้ใครทำร้ายต้วนหลิงเทียนเพื่อช่วงชิงยอดศาสตราเซียนอย่างตราผนึกมารที่อยู่ในความครอบครองของต้วนหลิงเทียนเด็ดขาด หากต้วนหลิงเทียนไม่วางใจสามารถซ่อนตราผนึกมารเอาไว้ก่อนและย้อนกลับมาลัทธิบูชาไฟตัวเปล่าได้ ถึงตอนนั้นเจ้าลัทธิบูชาไฟถังซวนยินดีกล่าววาจาสาบานต่อทันสวรรค์เพื่อพิสูจน์ความจริงใจต่อต้วนหลิงเทียน แทบจะทันทีที่ถ้อยแถลงนี้แพร่กระจายออกมาไม่เพียงแต่เหล่าศิษย์เท่านั้นกระทั่งชนชั้นอาวุโสทั้งหลายของลัทธิบูชาไฟยังตกใจทั้งอึ้งไปเป็นไก่ตาแตก ท่านเจ้าลัทธิเพียงเพื่อให้ต้วนหลิงเทียนกลับมา ถึงขั้นต้องออกมาแถลงการเช่นนี้เลยหรือ เหลือเชื่อช่างน่าเหลือเชื่อยิ่งนัก ด้วยถ้อยคำแถลงการของท่านเจ้าลัทธิมีโอกาสสูงที่ศิษย์พี่ต้วนหลิงเทียนจะย้อนกลับมาเพราะไม่ต้องกลัวใครลงมือทำร้ายแย่งชิงยอดศาสตราเซียนอีก และเมื่อศิษย์พี่ต้วนหลิงเทียนย้อนกลั้นมาเกรงว่าคงไม่ใช่อัจฉริยะท้าทายสวรรค์อันดับสองอีกต่อไป แต่ต้องเป็นอัจฉริยะท้าทายสวรรค์อันดับหนึ่ง นั่นมันแน่อยู่แล้วเมื่อ3 ปีก่อนศิษย์พี่กระทั่งฆ่าเซี่ยจง บุตรชายของเจ้าราชสีห์ขนทองแห่งลัทธิอารามทมิฬลงได้ทว่าศิษย์อัจฉริยะท้าทายสวรรค์อันระดับหนึ่งของพวกเราไม่แม้แต่จะเป็นคู่มือให้เซี่ยจงได้ด้วยซ้ำและด้วยพรสวรรค์ของศิษย์พี่ต้วนหลิงเทียนผ่านมา3 ปีเช่นนี้พลังฝีมือสมควรก้าวหน้าขึ้นครั้งใหญ่แล้วแน่ๆต้องร้ายกาจกว่าเมื่อ3 ปีก่อนอย่างเทียบไม่ติด ข้าละตั้งหน้าตั้งตารอให้ศิษย์พี่ต้วนหลิงเทียนกลับมาเลยตั้งแต่ศิษย์พี่ต้วนหลิงเทียนไม่อยู่ลัทธิบูชาไฟของพวกเราช่างจืดชืดน่าเบื่อปานสงบไม่ได้มีคลื่นลมอันใดให้เราใจข้าพเจ้าเลย เมื่อเหล่าศิษย์ของลัทธิบูชาไฟรับทราบเรื่องนี้หลายคนที่ชื่นชมต้วนหลิงเทียนรวมถึงกลุ่มคนถ้ารู้สึกดีๆกับต้วนหลิงเทียนกระทั่งชมชอบวีรกรรมดุร้ายของต้วนหลิงเทียนต่างพากันคึกคักอักโขปาลิงโลด น้องหลิงเทียนมีโอกาสกลับมาได้แล้ว เช่นนี้ศิษย์น้องหลิงเทียนต้องกลับมาแน่ ไม่เว้นหลิวอวินและหลิวมู่ที่ค่อนข้างสนิทกับต้วนหลิงเทียนหลังได้ยินคำแถลงการของเจ้าลัทธิบูชาไฟพวกมันรู้สึกตื่นเต้นกันนัก ท่านเจ้าลัทธิไฉนออกแถลงการเช่นนี้มาได้ ดังคำกล่าวมีคนสุขก็ย่อมมีคนทุกข์เมื่อได้รับทราบถ้อยแถลงของถังซวนศิษย์เอกของเจ้าแท่นบูชามังกันครามปู้หงใบหน้าของมันบัดนี้อัปลักษณ์ปั้นยากนัก สีหน้าของหลูเถี่ยเจ้าแท่นบูชามังกันครามเองก็ไม่ได้ดีกว่ามันสักเท่าไหร่ แม้ว่ามันจะต้องการยอดศาสตราเซียนที่ต้วนหลิงเทียนมี หรือไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่ต้วนหลิงเทียนมีทว่าด้วยวาจานี้ของถังซวนเกรงว่าให้มันมีความกล้ามากกว่านี้อีก100เท่ามันก็ไม่กล้าคิดแย่งชิงกระบี่ที่ไร้กาจไม่ต่างจากยอดศาสตราเซียนนั่นอีก บัดซบไฉนเจ้าลัทธิถึงได้ออกมาแถลงการเลอะเลือนเช่นนี้ณห้องพักภายในหอคุมกฎตงหลินอาวุโสเพลิงทองแดงของหอคุมกฎถึงกับหน้าเสียไปทันทีหลังได้ยินคำประกาศของถังซวนสีหน้ายังบิดเบี้ยวไปร้าวเคี้ยวข้าวถูกแมลงวัน ต้วนหลิงเทียน นอกจากตงหลินแล้วบิดาของมันอย่างตงหยวนจิ้นพอได้รับทราบเรื่องนี้ก็หยีตาลงทันใดแววตายังเผยประกายเยียบเย็นอันน่ากลัว นอกเขตลัทธิบูชาไฟ เจ้าลัทธิบูชาไฟนั่นช่างดีดลูกคิดรางแก้วมาดีนัก เข้าใจพูดจริงๆหลังได้รับทราบถ้อยแถลงของเจ้าลัทธิบูชาไฟไหนเลยต้วนหลิงเทียนจะมองวัตถุประสงค์ที่แท้จริงของมันไม่ออกยังอดไม่ได้ที่จะหัวเราะเยาะออกมาด้วยความขบขัน แน่นอนว่าคำรับประกันของถังซวนไม่มีปัญหา ทว่าหากมองให้ดีไม่ใช่ว่าถังซวนนั้นต้องการปกป้องคุ้มครองเขาจากใจจริง เขาย่อมรู้ดีแก่ใจ ทั้งหมดที่ทำให้ถังซวนกล่าวออกมาเป็นทำนองปกป้องเขา เพราะเขามีตราผนึกมารอยู่ในมือและตราผนึกมารก็คือยอดศาสตราเซียนที่เด่นล้ำในเรื่องปราบปีศาจสยบมาร เมื่อถึงตอนที่เผ่าพันธุ์ปีศาจยกทัพขึ้นมารุกรานภูมิภาคเบื้องบนลัทธิบูชาไฟที่มีตราผนึกมารย่อมเป็นดั่งฝันร้ายของเผ่าพันธุ์ปีศาจทันทีกระทั่งในระดับหนึ่งถังซวนอาจกลายเป็นวีรบุรุษผู้กล้าของมวลมนุษยชาติ เพราะในช่วงเวลาสำคัญไม่ว่าจะด้วยสถานการณ์คับขันหรืออะไรก็ตามที่ถังซวนย่อมสามารถอ้างคุณธรรมหยิบยืมตราผนึกมารจากเขาได้คราวนี้ให้ยอดฝีมือของเผ่าพันธุ์ปีศาจไร้กาจแค่ไหนก็ไม่ใช่ปัญหา แน่นอนว่าเขาเองก็ไม่อาจปฏิเสธคำขอยืมได้เพราะนี่คือเรื่องของส่วนรวม สำหรับถังซวนแล้ววันไหนที่เผ่าพันธุ์ปีศาจถูกขับไล่ไปได้ คุณค่าของตราผนึกมารในสายตามัน น่ากลัวว่าสู้ศาสตราพันอาคมเซียนสักชิ้นยังไม่ได้ด้วยซ้ำ ต้วนหลิงเทียนยังกระจ่างเรื่องนี้ดี เพราะด้วยพลังฝึกปรือของถังซวนตอนนี้หากศัตรูไม่ใช่เผ่าพันธุ์ปีศาจมันไม่มีความจำเป็นต้องใช้ตราผนึกมารเลย สำหรับผู้ฝึกมาในดินแดนเทพยุทธเซียนเต่าไม่ต้องกล่าวถึงพลังฝีมือส่วนตัวด้วยซ้ำ ด้วยฐานะทั้งอำนาจของถังซวนยังต้องใช้ตราผนึกมารอีกหรือ เฮ้อลองให้ข้ามีกระบี่ก้าวสวรรค์รวมถึงกระบี่ไร้ลักษณ์อะไรนั่นจริงๆเกรงว่ามันคงไม่ทำตัวเป็นผู้ใหญ่ใจดีแบบนี้หรอก ต้วนหลิงเทียนพ่นลมทั้งกล่าวค่อนแคะออกมาด้วยน้ำเสียงรังเกียจ และต้วนหลิงเทียนก็พูดถูกจริงๆหากไม่ใช่เพราะในตัวเขามีตราผนึกมารเป็นยอดศาสตราเซียนเพียงชิ้นเดียวแต่ดันมีกระบี่ไร้ลักษณ์หรือกระบี่ก้าวสวรรค์อะไรนั่นอยู่อีกจริงถังซวนไม่มีวันออกแถลงการแบบนี้แน่ เพราะไม่ว่าจะเป็นกระบี่ไร้ลักษณ์หรือกระบี่ก้าวสวรรค์เกรงว่าแม้แต่ถังซวนเองก็ทนแรงเย้าวนไม่ไหว ในเมื่อเป็นแบบนี้ข้าก็กลับไปพบเจ้าลัทธิบูชาไฟผู้นี้หน่อยแล้วกัน สองตาต้วนหลิงเทียนทอประกายเรืองวุบเขาตัดสินใจได้ไม่ยาก สำหรับเรื่องที่ต้องซ่อนตราผนึกมารไว้อะไรนั่นต้วนหลิงเทียนรู้สึกว่ามันเกินจำเป็นอยู่บ้าง เขาเชื่อว่าถังซวนไม่มีวันเสี่ยงลงมือแน่นอนเพราะมันไม่กล้าเดิมพันว่าตราผนึกมารออยู่ในมือเขาหรือไม่ นอกจากนั้นถึงแม้พลังฝึกปรือต้วนหลิงเทียนจะด้อยกว่าถังซวนแต่ในฐานะที่เขาเองก็บรรลุถึงขอบเขตเซียนสวนสวรรค์6เปลี่ยนแล้ว ย่อมไม่กลัวทักษะควันวิญญาณอะไรทั้งสิ้นเขาไม่กลัวว่าถังซวนจะใช้วิธีนี้สืบค้นความจริงจากเขา ลัทธิบูชาไฟข้ากลับมาแล้ว3 วันต่อมาร่างต้วนหลิงเทียนก็พุ่งเข้าเขตลัทธิบูชาไฟโดยตรง คราวนี้เขาเหินร่างตรงดิ่งเข้าสู่ประตูหน้าของลัทธิบูชาไฟโดยไม่ต้องหลบหลบซ่อนซ่อนอันใด เรียกว่าต่างจากตอนลอบออกจากลัทธิบูชาไฟเมื่อไม่กี่ปีก่อนลิบลับ เหตุผลที่ไฉนถึงได้ต่างกันขนาดนี้ เพราะความแข็งแกร่งของเขาในตอนนี้ไม่ใช่อะไรที่ในอดีตจะเทียบได้เลย ในระหว่างที่เหินร่างข้ามฟ้ามุ่งหน้าเข้าสู่เขตลัทธิบูชาไฟต้วนหลิงเทียนก็ได้เปลี่ยนชุดกลางหาวหวนกลับไปใส่ชุดศิษย์ที่แท้จริงของลัทธิบูชาไฟอีกครั้ง การที่มีศิษย์ที่แท้จริงเหินร่างเข้ามาในเขตแท่นบูชาพยัคฆ์ขาวเช่นนี้ช่างเป็นเรื่องที่ยากนักที่จะไม่ดึงดูดความสนใจของผู้คน สหายพวกเจ้าช่วยข้าดูทีนั่นใช่ชุดของศิษย์ที่แท้จริงลัทธิบูชาไฟของพวกเราหรือไม่ ศิษย์แท่นบูชาพยัคฆ์ขาวบางคนที่สังเกตเห็นการเหินเข้ามาอย่างผ่าเผยไม่รีบไม่ร้อนของต้วนหลิงเทียนอดไม่ได้ที่จะเรียกสหายทั้งชี้มือชี้ไม้ให้ทุกคนชมดูร่างที่กำลังข้ามแผ่นฟ้าด้วยความตกใจ เพราะเท่าที่มันทราบมา ลัทธิบูชาไฟนั้นมีกฎอันเข้มงวดนักไม่ว่าจะเป็นศิษย์ชั้นยอดหรือศิษย์ที่แท้จริงก็ตามทีหากไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าแท่นบูชาตุรักสลักห้ามมิให้ล่วงล้ำผ่านเข้ามาในเขตแท่นบูชาจตุลักษ์เด็ดขาด และตอนนี้กลับมีศิษย์ที่แท้จริงคนหนึ่งกลับเหินร่างข้ามเขตแท่นบูชาพยัคฆ์ขาวของพวกมันอย่างผ่าเผย และมองไปจากทิศทางที่อีกฝ่ายเหินร่างมาคล้ายว่าเพิ่งกลับมาถึงลัทธิบูชาไฟ โฮ่ศิษย์พี่ท่านนี้ช่างใจกล้าไม่ใช่เล่นถึงกับเหินร่างข้ามเขตแท่นบูชาพยัคฆ์ขาวของพวกเราโดยตรงหรือศิษย์พี่ผู้นี้ลืมเลือนไปแล้วว่าสถานที่แห่งนี้มิใช่อะไรที่ศิษย์ที่แท้จริงจะผ่านเข้าออกได้ตามใจชอบ พวกเจ้าคอยดูไปเถอะอีกไม่นานอาวุโสของแท่นบูชาพยัคฆ์ขาวเราต้องออกมาจัดการศิษย์พี่ที่ไม่รู้เรื่องผู้นี้และจับตัวไปส่งที่หอคุมกฎแน่ กล่าวไปแล้ว การทำแบบนี้มันเหมือนหยามแท่นบูชาพยัคฆ์ขาวของพวกเราจริงๆเมื่อได้เห็นฉากดังกล่าวศิษย์แท่นบูพยัคฆ์ขาวทั้งหลายก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกขุ่นเคืองอยู่บ้าง พวกเจ้าใช่ด่วนสรุปกันไปหรือไม่หากศิษย์พี่ผู้นี้เป็นศิษย์ของท่านรองหรือท่านเจ้าแท่นบูชาของพวกเราเล่า ศิษย์แท่นบูชาพยัคฆ์ขาวคนหนึ่งออกความเห็น เป็นไปไม่ได้ต่อให้เป็นศิษย์ของท่านรองหรือท่านเจ้าแท่นบูชาพยัคฆ์ขาวของพวกเราจริงต่อให้จะมาพบอาจารย์ก็จำต้องหลบเลี่ยงผู้คนให้ได้มากที่สุด เพื่อรักษาระเบียบปฏิบัติรวมทั้งกฎไหนเลยจะเข้ามาผ่าเผยอย่างโอหังแบบนั้นได้ดูเหมือนศิษย์พี่คนนี้ไม่เห็นแท่นบูพยัคฆ์ขาวของพวกเราอยู่ในสายตาแล้วจริงๆทำแบบนี้ยังต่างอะไรจากท้าทายแท่นบูชาพยัคฆ์ขาวเรากระทั่งยังถือว่าท้าทายแท่นบูชาจตุรลักษณ์ทั้งหมดก็ว่าได้ ในบรรดาเหล่าศิษย์ของแท่นบูชาพยัคฆ์ขาวก็มีพวกที่กลัวโลกยังวุ่นวายไม่พอไม่น้อยต่างใส่ไฟปลุกเร้าอารมณ์กันใหญ่ และในขณะที่ต้วนหลิงเทียนจะเหินร่างพ้นเขตแท่นบูชาพยัคฆ์ขาวเข้าสู่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง เฮ้อ ฮึ พร้อมกันกับที่เสียงแค่นคำสบถเย็นชาด้วยความเกรี้ยวกราดสองเสียงดังขึ้นพลันปรากฏสายลมแรงสองสายพัดกันโชกไปทางต้วนหลิงเทียนที่ใกล้จะเหินร่างพ้นเขตเข้าไปทุกขณะ ผู้อาวุโสของแท่นบูชาพยัคฆ์ขาวงั้นเหรอ ต้วนหลิงเทียนโค้งคิ้วขึ้นเมื่อสัมผัสได้ถึงแรงกดดันพลังที่แผ่พุ่งออกมากดดันเขาจากคนที่ก่อให้เกิดสายลมแรงสองสายนั่นหากแต่เขาไม่ได้แยแสอะไรเพียงเหินร่างไปต่ออย่างไม่รีบไม่ร้อนมุ่งตรงสู่เขตดินแดนศักดิ์สิทธิ์ เพราะอาวุโสของแท่นบูชาพยัคฆ์ขาวสองคนที่กำลังเหินร่างมาคิดขวางทางเขาก็ไม่ได้นับเป็นตัวอะไรพลังฝึกปรือของพวกมันก็มีแค่เซียนสวรรค์สามเปลี่ยนเท่านั้น สำหรับเขาตอนนี้แล้วทั้งคู่ไร้ซึ่งภัยคุกคามใดๆทั้งสิ้น ยังไม่หยุดอีก ยังกล้าไปต่อหรือเหิมเกริมนัก เสียงคำรามด้วยโทสะอันเกรี้ยวกราดสองเสียงดังขึ้นแทบจะพร้อมๆกันผ่านให้ศิษย์แท่นบูชาพยัคฆ์ขาวที่ติดตามเรื่องราวอยู่แทบหูหนวก อาวุโสแท่นบูชาพยัคฆ์ขาวที่คำรามออกมาอย่างดุร้ายบัดนี้ได้ปะทุพลังออกมาก่อนจะพุ่งวูบไปปานเส้นสายอัศนีใช้ออกด้วยความเร็วสูงสุดเท่าที่พวกมันจะทำได้ ไม่ทันไรก็ทยอยกันบรรลุถึงตัวต้วนหลิงเทียนก่อนจะขวางทางต้วนหลิงเทียนเอาไว้ทันที ต้วนหลิงเทียนที่ถูกอาวุโสทั้งสองคนล้อมหน้าล้อมหลังเอาไว้แบบนี้ก็ทำได้แค่หยุดร่างลง และทันทีที่ต้วนหลิงเทียนหยุดร่างลงโฉมหน้าของเขาก็ปรากฏให้อาวุโสเพลิงเงินทั้งสองของแท่นบูชาพยัคฆ์เห็นชัดทั้งคู่ยังรู้สึกคุ้นเคยอย่างบอกไม่ถูก แน่นอนว่าโฉมหน้าที่ต้วนหลิงเทียนเปิดออกมาตอนนี้ไม่ใช่ใบหน้าเดียวกับที่เขาใช้เข้าร่วมลัทธิบูชาไฟเมื่อหลายปีก่อน ตอนนี้เขาเปิดเผยรูปลักษณ์ที่แท้จริงใบหน้าที่ไม่ได้ผ่านการปลอมแปลงใดๆทั้งสิ้น สาเหตุที่อาวุโสเพลิงเงินทั้งสองของแท่นบูชาพยัคฆ์ขาวรู้สึกคุ้นเคยล้วนเป็นเพราะว่าทั้งคู่เองก็เคยเห็นรูปเหมือนของต้วนหลิงเทียนมาแล้วในอดีต เฮ้ยผู้อาวุโสหลินกับผู้อาวุโสจ้งถึงกับลงมือพร้อมกันเชียวหรือ ขณะเดียวกันด้านเหล่าศิษย์แท่นบูชาพยัคฆ์ขาวที่ติดตามเรื่องราวอยู่ด้วยความสนุกสนานก็ได้รับทราบถึงตัวตนอาวุโสเพลิงเงินทั้งสองที่ออกมาสกัดศิษย์ที่แท้จริงเช่นกัน ไอ้หยาข้าว่าศิษย์ที่แท้จริงคนนี้ดวงกุดแล้วล่ะ นั่นสิ คราวนี้นับว่ามันอวดเบ่งผิดที่แล้วจริงๆแต่กล่าวไปมันก็ช่างกล้านักถึงกับเดินทางข้ามเขตพยัคฆยข้างตั้งต้งแบบนี้กระทั่งศิษย์ส่วนตัวของเจ้าแท่นบูชาพยัคฆ์ขาวข้าว่ายังไม่อาจหาญถึงขั้นนี้เลย ช้าก่อนพวกเจ้าว่าศิษย์ที่แท้จริงคนนี้หน้าตาคุ้นๆหรือไม่ไฉนข้าคุ้นหน้ามันนักเล่า นั่นสิข้าก็ว่าหน้าตามันคุ้นๆผู้ใดแล้วนะมารดามันติดอยู่ที่ปาก ในขณะที่เหล่าศิษย์แท่นบูชาพยัคฆ์วักขาที่ติดตามมาชมดูเรื่องราวได้เห็นหน้าต้วนหลิงเทียนที่หยุดลงชัดๆต่างก็รู้สึกคลับคล้ายคลับคลาทั้งสิ้น แต่ไม่มีใครสามารถจดจำและระบุตัวต้วนหลิงเทียนได้ทันที แน่นอนว่านี่ไปแค่เรื่องของเวลาเท่านั้นอีกไม่นานในบรรดาเหล่าศิษย์ต้องมีคนจดจำต้วนหลิงเทียนได้แน่นอน ด้านอาวุโสของแท่นบูชาพยัคฆ์ขาวทั้งสองเองก็ชมมองต้วนหลิงเทียนไม่วางตาและในขณะที่พวกมันกำลังตัดสินใจว่าจะลงมือกับต้วนหลิงเทียนอย่างไรดีนั้นเอง พลันมีเสียงอันเต็มไปด้วยความตื่นตระหนกดังขึ้น นึกออกแล้วข้านึกออกแล้ว นั่นคือศิษย์พี่ต้วนหลิงเทียนอย่างไรเล่า พวกเจ้าจำไม่ได้หรือ เมื่อเสียงอันเต็มไปด้วยความตื่นเต้นของศิษย์แท่นบูชาคนหนึ่งดังขึ้นความปั่นป่วนก็บังเกิดในหมู่ศิษย์ทันทีศิษย์แท่นบูชาพยัคฆ์ขาวคนที่จำต้วนหลิงเทียนได้เบิกตามองต้วนหลิงเทียนด้วยความตกใจแววตายังฉายถึงความตื่นเต้นออกมาชัดเจน ศิษย์พี่ต้วนหลิงเทียนเหรอ สวรรค์ช่วยเป็นศิษย์พี่ต้วนหลิงเทียนจริงๆช่วยไม่ได้ที่ข้าจำไม่ได้ในตอนแรก เพราะตอนนี้ใบหน้าศิษย์พี่ต่างจากใบหน้าเก่าที่ข้าเคยเห็นเมื่อไม่กี่ปีก่อน ตอนนี้ดูเหมือนศิษย์พี่ต้วนหลิงเทียนจะใช้โฉมหน้าที่แท้จริงของตัวเองข้าเคยเห็นจากรูปเหมือนของศิษย์พี่ ไม่ผิดข้าก็เคยเห็นเช่นกันใบหน้านี้ช่างเหมือนในรูปวาดที่ข้าเคยเห็นหลายปีก่อนนัก ตอนแรกก็ไม่มีใครรู้จักใบหน้าที่แท้จริงของต้วนหลิงเทียนแต่ทว่าหลังจากต้วนหลิงเทียนสังหารเซี่ยจงบิดาของมันอย่างเซี่ยคังชวินเจ้าราชสีห์ขนทองหนึ่งในสี่มหาธรรมราชาของลัทธิอารามทมิฬก็เปิดโปงความสามารถในการแปลงโฉมของต้วนหลิงเทียนและเผยแพร่หน้าตารวมถึงความเป็นมาของต้วนหลิงเทียนออกมาจนหมด เรียกว่าคนของลัทธิบูชาไฟแทบทุกคนก็ได้รับรู้โฉมหน้าที่แท้จริงของต้วนหลิงเทียนรวมถึงประวัติความเป็นมากันหมด ก่อนหน้านี้ที่ไฉนผู้คนยังนึกไม่ออกนั้นเป็นเพราะจะอย่างไรเรื่องมันก็เกิดขึ้นเมื่อ3 ปีที่แล้วความทรงจำของพวกมันก็เลือนรางไปบ้างอย่างช่วยไม่ได้ ต้วนหลิงเทียนจะ เจ้าคือต้วนหลิงเทียนหรอกหรือ อาวุโสเพลิงเงินของแท่นบูชาพยัคฆ์ขาวทั้งสองย่อมได้ยินเสียงของเหล่าศิษย์ด้านล่างเช่นกันมองไปที่ต้วนหลิงเทียนอีกครั้งที่ท่าโมโหพวกมันพลันจางหายไปทันทียังแปรเปลี่ยนเป็นเคร่งขรึมจริงจัง ทั้งตอนนี้เองพวกมันก็นึกออกแล้วใบหน้าของชายหนุ่มชุดม่วงเบื้องหน้ากับภาพเหมือนที่เคยเห็นในอดีตราวกับซ้อนทับกันอย่างสมบูรณ์ก็ไม่ปาน ทำไมเล่าหรืออาวุโสทั้งสองเคยเจอคนปลอมตัวเป็นข้าด้วย เมื่อเห็นอาวุโสเพลิงเงินทั้งสองมองมาด้วยสีหน้าเคร่งเครียดต้วนหลิงเทียนอดไม่ได้ที่จะส่ายหัวไปมาพลางตอบหยอกด้วยรอยยิ้มบางๆฮึมไม่ต้องมายิ้มวันนี้ต่อให้เจ้าเป็นต้วนหลิงเทียนจริงแล้วจะอย่างไร บ้านมีกฎบ้านลัทธิก็มีกฎลัทธิเจ้าต้วนหลิงเทียนในฐานะศิษย์ที่แท้จริงคนหนึ่งกลับไม่สนใจกฎ กล้าสัญจรผ่านเขตแท่นบูชาพยัคฆ์ขาวอย่างโจ้งแจ้งวันนี้พวกข้าจะทำหน้าที่จับเจ้าไปส่งยังหอคุมกฎเพื่อให้ทางนั้นตัดสิน อาวุโสเพลิงเงินของแท่นบูชาพยัคฆ์ขาวคนหนึ่งกล่าวออกเสียงดังเจตนาเผยให้เห็นชัดมันคิดจับกุมต้วนหลิงเทียน ถูกแล้วต้วนหลิงเทียนแม้เจ้าจะกลับมาตามคำเชิญของท่านเจ้าลัทธิ แต่ก็มิใช่ว่าเจ้าจะสามารถละเมิดกฎของลัทธิบูชาไฟได้ วันนี้เจ้าต้องติดตามพวกเราไปยังหอคุมกฎ อาวุโสเพลิงเงินอีกคนของแท่นบูชาพยัคฆ์ขาวก็ประกาศเจตนาออกมาเช่นกัน ทันใดนั้นบรรยากาศผ่อนคลายสบายๆจากรอยยิ้มหยอกๆเมื่อครู่ของต้วนหลิงเทียนก็เปลี่ยนเป็นคุ้งกลิ่นดินปืนทันที ในขณะที่เหล่าศิษย์ของแท่นบูชาพยัคฆ์ขาวกำลังสนอกสนใจและหันมองไปยังต้วนหลิงเทียนด้วยสายตาสนุกสนานด้วยอยากรู้ว่าต้วนหลิงเทียนจะตอบคำอาวุโสทั้งสองอย่างไรนั้นเอง อาวุโสทั้งสองอย่าเพิ่งโมโหไปหากข้าจำไม่ผิดกฎเรื่องการบุกรุกเข้าแทนบูรจตุรลักษณ์ของศิษย์ชั้นยอดและศิษย์ที่แท้จริงที่พวกท่านว่ามันยังมีส่วนเสริมยิบย่อยอยู่อีกด้วยมิใช่หรือ ขณะที่มองกล่าวกับอาวุโสทั้งสองอีกครั้งด้วยรอยยิ้ม สองตาต้วนหลิงเทียนคล้ายมีประกายอัศนีวูบวาบ ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ศิษย์ชั้นยอดหรือศิษย์ที่แท้จริงคนนั้นสามารถเอาชนะแท่นบูชาจตุรลักษณ์คนใดลงได้ ก็สามารถเพิกเฉยกฎห้ามผ่านเข้าออกแท่นบูชาจตุรลักษณ์ของเจ้าแท่นบูชาคนนั้นโดยไม่ได้รับอนุญาตทันที สามารถผ่านเข้าออกได้ตามใจชอบ ต่อหน้าอาวุโสเพลิงเงินทั้งสองของแท่นบูชาพยัคฆ์ขาวต้วนหลิงเทียนค่อยๆกล่าวออกเสียงดังฟังชัดไม่รีบไม่ร้อน เขาเองก็เคยได้ศึกษากฎทั้งหมดของลัทธิบูชาไฟมาแล้วย่อมจดจำเรื่องยิบย่อยเพื่อยกเว้นโทษพวกนี้ได้เป็นอย่างดี เจ้า เมื่อได้ยินวาจาประโยคนี้ของต้วนหลิงเทียนสีหน้าท่าทีของอาวุโสเพลิงเงินทั้งสองของแท่นบูชาพยัคฆ์ขาวพลันแปรเปลี่ยนไปทันใดใบหน้ายังเต็มไปด้วยความตกใจทั้งเหลือเชื่อ ในใจของพวกมันทั้งคู่ยามนี้อยู่ๆบังเกิดความคิดเหลวไหลขึ้นมาประการหนึ่ง ต้วนหลิงเทียนคนนี้มีพลังฝีมือเหนือกว่าเจ้าแท่นบูชาพยัคฆ์ขาของพวกมันงั้นหรือ แต่ต้องทราบด้วยว่าเจ้าแท่นบูชาพยัคฆ์ขาวของพวกมันก็คืออาวุโสเพลิงทองตัวตนที่บรรลุขอบเขตพลังฝึกปรือเซียนสวรรค์5เปลี่ยน แม้จะให้มองไปทั่วตัวตนขอบเขตเซียนสวนสวรรค์5เปลี่ยนทั้งแดนดินเจ้าแท่นบูชาพยัคฆ์ขาวก็ยังจัดเป็นผู้ที่โดดเด่นคนหนึ่ง จังหวะนี้ไม่เพียงอาวุโสแท่นบูชาพยัคฆ์ขาวทั้งสองจะตกตะลึงเท่านั้นเหล่าศิษย์ที่ติดตามมาชมดูเรื่องราวสนุกสนานก็ถึงกับตกตะลึงอึ้งกิมกี่ไปไม่ต่าง ข้าคงไม่ได้หูฝาดไปหรอกนะศิษย์พี่ต้วนหลิงเทียนถึงกับคิดจะท้าทายเจ้าแท่นบูชาพยัคฆ์ขาวของพวกเราเลยเหรอ เรียกว่าทุกคนอดไม่ได้ที่จะบังเกิดความคิดอุกอาจเช่นนี้ หากแท่นบูชาพยัคฆ์ขาวคิดเอาเรื่องข้าต้วนหลิงเทียนด้วยสาเหตุนี้เช่นนั้นข้าก็ขอเชิญเจ้าแท่นบูชาพยัคฆ์ขาวออกมาชี้แนะข้าสักครา หากข้าแพ้พ่ายข้าก็ยินดีติดตามไปรับโทษที่หอคุมกฎอย่างไม่ขัดข้อง ไม่นานเสียงของต้วนหลิงเทียนก็ดังขึ้นอีกครั้งยังดังชัดถ้อยชัดคำนัก และวาจาเพียงไม่กี่คำที่ว่าก็เผยเจตนาชัดเจน หากวันนี้เจ้าแท่นบูชาพยัคฆ์ขาวไม่ยอมให้ข้าต้วนหลิงเทียนผ่านไปดีๆเช่นนั้นข้าต้วนหลิงเทียนก็ขอท้าสู้เจ้าแท่นบูชาพยัคฆ์ขาวสักตั้ง ถ้าเจ้าแท่นบูชาพยัคฆ์ขาวชนะข้าต้วนหลิงเทียนก็ยินดีติดตามไปหอคุมกฎเพื่อรับโทษเรื่องนี้แต่ถ้าเจ้าแท่นบูชาพยัคฆ์ขาวแพ้ข้าต้วนหลิงเทียน ก็สามารถเดินเตร่เตร่ผ่านเข้าออกแท่นบูชาพยัคฆ์ขาวได้ตามใจชอบ วาจาที่ต้วนหลิงเทียนกล่าวนี้แม้ไม่ทราบว่าตั้งใจหรือไม่ตั้งใจกันแน่แต่มันก็ผสานพลังเซียนสุริยันอันร้ายกาจ จนดังก้องกังวานไปทั่วแท่นบูชาพยัคฆ์ขาวทันทีผ่านให้ผู้คนในแท่นบูชาพยัคฆ์ขาวทั้งหมดที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวถึงกับสะดุ้ง อะไรต้วนหลิงเทียน ฮะศิษย์พี่ต้วนหลิงเทียนกลับมาแล้วหรือ พระช่วยไม่เพียงแต่ศิษย์พี่ต้วนหลิงเทียนจะกลับมาแล้ว แต่สมควรเดินทางข้ามเขตพยัคฆ์ขาวของพวกเราอย่างโจ่งแจ้งอีกด้วย อีกทั้งฟังจากเสียงกล่าวเหมือนศิษย์พี่ต้วนหลิงเทียนตั้งใจท้าสู้กับเจ้าแท่นบูชาพยัคฆ์ขาวของพวกเรา ให้ตายเถอะดูถ้าศิษย์พี่ต้วนหลิงเทียนลิงคงถูกอาวุโสท่านใดหยุดเอาไว้จะว่าไปในลัทธิบูชาไฟก็มีกฎเช่นนี้อายุจริง แม้จะห้ามศิษย์ที่แท้จริงกับศิษย์ชั้นยอดเข้าเขตแท่นบูชาจตุรลักษณ์โดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าแท่นบูชาตุรลักษณ์อย่างเด็ดขาด แต่ยังมีกฎว่าหากพลังฝีมือสูงกว่าเจ้าแท่นบูชาจตุรลักษณ์คนใดก็สามารถผ่านเข้าออกแท่นบูชาจตุรลักษณ์นั้นๆได้ตามอำเภอใจ ให้ตายเถอะศิษย์พี่ต้วนหลิงเทียนกลับมาได้ไม่ทันไร ก็คิดท้าสู้เจ้าแท่นบูชาพยัคฆ์ขาวเราเพื่อรับสิทธิพิเศษนั่นเลยเหรอ เหล่าศิษย์ทั้งอาวุโสของแท่นบูชาพยัคฆ์ขาวทั้งหมดไม่ว่าตอนนี้พวกมันจะทำอะไรกันอยู่ล้วนวางเรื่องราวตรงหน้าและเร่งรุดเหินร่างไปดูชมเรื่องราวทันที เรียกว่าจังหวะนี้ไม่เพียงแต่ศิษย์กระทั่งอาวุโสเพลิงเงินหรืออาวุโสเพลิงทองแดงก็ทิ้งงานตรงหน้าแห่กันมาดูชมเรื่องราวกันหมด ในเวลาเพียงชั่วพริบตาหลังจากที่ต้วนหลิงเทียนลั่นวาจาประกาศท้ารบออกไปแท่นบูชาพยัคฆ์ขาวก็เสมือนตื่นขึ้นอย่างสมบูรณ์กลายเป็นคึกคักเอตโรกันใหญ่ ต้วนหลิงเทียน เจ้าต้องการท้าข้างั้นหรือ ทันใดนั้นเองพลันมีเสียงทรงพลังอำนาจหนึ่งกึกก้องไปทั่วทั้งแท่นบูชาพยัคฆ์ขาวทำให้ทั่วทั้งแท่นบูชาพยัคฆ์ขาวคล้ายสะเทือนเลือนลั่นขึ้นมาทันที